สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับครูตูนอีกครั้งนะคะในรายวิชาชีววิทยาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนกันในหัวข้อกำเนิดของสิ่งมีชีวิตค่ะ สำหรับหัวข้อกำเนิดของสิ่งมีชีวิตนะคะก็จะมีหัวข้อย่อยอยู่สามหัวข้อที่เราจะต้องมาเรียนรู้กันนะคะนั่นก็คือ หนึ่ง กำเนิดของสิ่งมีชีวิตตามแนวคิดของโอปาริน สอง กำเนิดเซลล์โพคาริโอตและ สาม กำเนิดเซลล์ยูคาริโอตค่ะ เรามาดูหัวข้อแรกนะคะกำเนิดของสิ่งมีชีวิตตามแนวความคิดของโอปารินค่ะ ในปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด อเล็กซานเดรีย อีวานโนวิช โอปารินนะคะเป็นนักชีวเคมีชาวรัสเซียค่ะเขาเสนอแนวความคิดที่ว่าสิ่งมีชีวิตไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในช่วงเวลาสั้นเพียงขั้นตอนเดียวแต่ต้องผ่านกระบวนการวิวัฒนาการทางเคมีอย่างช้าๆซึ่งเป็นการสังเคราะห์สารอินทรีย์จากโมเลกุลง่ายๆและเกิดเป็นโมเลกุลที่ซับซ้อน โดยกำเนิดสิ่งมีชีวิตตามแนวความคิดของโอปารินนั้นจะมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง บรรยากาศของโลกในช่วงแรกนะคะจะประกอบไปด้วยแก๊สแอมโมเนียแก๊สไฮโดรเจนแก๊สมีเทนและไอน้ำค่ะ สอง อนุภาคต่างๆจะรวมตัวกันเป็นโมเลกุลของน้ำตาลกรดอะมิโนกรดไขมันและกลีเซอรอลค่ะ สาม เกิดเป็นโมเลกุลที่ซับซ้อนของโพลีแซคคาไรด์ลิพิดโปรตีนและกรดนิวคลีอิกค่ะสุดท้ายขั้นตอนที่สี่ก็จะปรากฏเซลล์แรกเริ่มของสิ่งมีชีวิตค่ะโดยโอปารินนะคะเสนอแนวความคิดว่าช่วงแรกที่โลกกำเนิดขึ้นบรรยากาศของโลกจะมีสภาพคล้ายกับอวกาศและยังชี้ให้เห็นว่าสารประกอบอินทรีย์ที่จำเป็นต่อสิ่งมีชีวิตจะไม่สามารถรวมกันได้หากชั้นบรรยากาศมีแก๊สออกซิเจนปริมาณมากดังเช่นปัจจุบันเนื่องจากแก๊สออกซิเจนจะรวมตัวกับไฮโดรเจนอะตอมจากสารประกอบอื่นๆทำให้การรวมตัวกันของอนุภาคต่างๆเพื่อกลายเป็นโมเลกุลของน้ำตาลกรดอะมิโนกรดไขมันและกลีเซอรอลเกิดขึ้นได้น้อยค่ะต่อมานะคะในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก สแตนลีย์มิลเลอร์ทำการทดลองเพื่อพิสูจน์แนวความคิดของโอปารินโดยเขาจำลองเหตุการณ์การกำเนิดของสิ่งมีชีวิตจากสภาวะแวดล้อมในมหาสมุทรเมื่อประมาณ สี่พัน ล้านปีก่อนค่ะโดยเขาให้ความร้อนกับน้ำที่เปรียบได้กับน้ำในมหาสมุทรจนน้ำเดือดกลายเป็นไอค่ะหลังจากนั้นไอน้ำก็จะเคลื่อนที่ไปตามหลอดทดลองส่วนบนสุดของชุดการทดลองจะเปรียบได้กับบรรยากาศที่ประกอบไปด้วยแก๊สแอมโมเนียแก๊สไฮโดรเจนแก๊สมีเทนและไอน้ำค่ะหลังจากนั้นจำลองการเกิดฟ้าแลบและฟ้าผ่า โดยให้แก๊สทำปฏิกิริยาผ่านประจุไฟฟ้าอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานค่ะ หลังจากนั้นเขาได้นำไอน้ำและแก๊สที่ได้จากการทดลองไปควบแน่นค่ะ และสุดท้ายนำน้ำไปตรวจสอบ พบว่ามีกรดอะมิโนเจือปนอยู่ค่ะ ต่อไปเรามาดูหัวข้อกำเนิดเซลล์โพรคาริโอตกันนะคะ จากหลักฐานซากดึกดำบรรพ์ที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดประมาณ สามพันห้าร้อย ล้านปี ซึ่งมีวิวัฒนาการมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน นักวิทยาศาสตร์ได้สันนิษฐานว่าสิ่งมีชีวิตที่วิวัฒนาการมาจากเซลล์แรกเริ่มได้แก่พวกแบคทีเรีย ซึ่งมีลักษณะเป็นเซลล์โพรคาริโอต โดยแบคทีเรียบางพวกสามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้ ทำให้ปริมาณแก๊สออกซิเจนในบรรยากาศเพิ่มขึ้น ซึ่งเอื้อต่อวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตไปเป็นพวกยูคาริโอตค่ะ ลักษณะของเซลล์โพรคาริโอตนะคะ จะเป็นพวกที่ไม่มีนิวเคลียสแท้ เนื่องจากไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียส สารพันธุกรรมอยู่ในบริเวณที่เราเรียกว่านิวคลีออยด์และไม่มีออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มค่ะ เรามาดูหัวข้อสุดท้ายสำหรับเรื่องนี้กันนะคะ นั่นก็คือกำเนิดเซลล์ยูคาริโอตค่ะ ความแตกต่างระหว่างเซลล์โพรคาริโอตกับเซลล์ยูคาริโอตก็คือเซลล์ยูคาริโอตนะคะ จะมีเยื่อหุ้มนิวเคลียส ซึ่งมีสารพันธุกรรมอยู่ภายในนิวเคลียส และมีออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มเช่นไมโทคอนเดรีย เอนโดพลาสมิกเรติคิวลัม คลอโรพลาสต์ และออร์แกเนลที่ไม่มีเยื่อหุ้มเช่นไรโบโซม และเซนทริโอลค่ะ ต่อไปเรามาดูแนวคิดเกี่ยวกับการกำเนิดเซลล์ยูคาริโอตกันนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เยื่อหุ้มเซลล์โพรคาริโอตจะเกิดการม้วนพับเข้าไปภายในเซลล์ค่ะ ต่อไปในขั้นตอนที่สองนะคะ เยื่อหุ้มเซลล์ที่ม้วนพับเข้าไปจะกลายไปเป็นเอนโดพลาสมิกเรติคิวลัมและเยื่อหุ้มนิวเคลียสค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เซลล์โพรคาริโอตขนาดใหญ่จะรับเอาแบคทีเรียที่เจริญได้ดีในที่ที่มีแก๊สออกซิเจนเข้าสู่เซลล์ค่ะ ในขั้นตอนที่สี่นะคะ แบคทีเรียที่เจริญได้ดีในที่ที่มีแก๊สออกซิเจนเนี่ยจะกลายไปเป็นไมโตคอนเดรีย ซึ่งจะทำหน้าที่สร้างพลังงานให้กับเซลล์ค่ะ ขั้นตอนที่ห้านะคะ เซลล์ยูคาริโอตแรกเริ่มที่ไม่สามารถสร้างอาหารได้เอง จะรับเอาแบคทีเรียที่สังเคราะห์ด้วยแสงได้เข้าสู่เซลล์ค่ะ และสุดท้ายในขั้นตอนที่หก แบคทีเรียที่สังเคราะห์ด้วยแสงได้จะกลายไปเป็นคลอโรพลาสต์และทำหน้าที่ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงค่ะสำหรับเนื้อหาในเรื่องนี้นะคะ ก็ได้จบลงแล้ว นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ